งานงอกแล้ว อยู่ๆกุญแจมันไม่ติดไว้เฮ้ย
เราลาพี่หนุ่มแล้วเราไม่ได้ลาหลวงปู่
อืม
ตั้งนานก็ไม่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกลับไปลาหลวงปู่ก่อนแป๊บนึง หลวงพ่อจะไม่ให้กลับแล้วซะมั้งเนี่ย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลำปางเราจะไปที่ลำปางเดี๋ยวจะไหว้พ่อเกษมแล้วก็ไปหา ไปหารุ่นพี่ที่น่ารักนะมีพี่ๆอยู่ที่ลำปางหลายท่านนะครับก็ เดี๋ยวจะไปแวะหาทักทายท่านแล้วก็ระหว่างทางเราก็ถ่ายภาพสวยๆให้เจอตรงไหนเราก็จะแวะถ่ายทำเนาะโอเคครับแล้วเจอกันครับไป ที่นี่ก็ทำมุมสวยนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้พี่
นี่นี่มันเป็นแบบเป็นบ้านโบราณ
ครับ
อ่าใช่ใช่
ช่วงก่อนเขาเปิดให้ขึ้นไปดูอย่างเงี้ยพี่แต่ภาคหลังเป็น
บ้านโบราณ
ก็ยังดีที่เปิดให้ดู
นี่เดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่จะไปวัดเลย
ไปกินกาแฟตรงนี้ก่อนไหม
อ่ะป่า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  ป่าป่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โหน่งพาไปนี่คนพื้นที่เลยเนี่ย อันนี้โหน่งกาดเมฆนี่ตัวจริงเลยหลวงพ่อเกษม พี่โหน่งนี่คนลำปางเลยไหม ลำปางโดยกำเนิด พูดถึงพระเครื่องในเมืองลำปางตอนนี้เป็นไงพี่
โอเคนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อนะพี่
เฮ้ยผมเห็นพี่ทำหนังสือพระเมืองลำปาง
ใช่ครับ
ที่มีพระรอดลำปางหลวงเฮ้ยผมอยากรู้ประวัติพระรอดลำปางหลวงอะ
ครับ โอ้
ใครสร้างอะพระรอดลำปางหลวง
พระอ่าพระครูเจ้าวาดปีสองสี่กว่าแล้วพี่
เหรอ
พี่แป๊กใช้เวลาตั้งสามปีมั้งไปหาข้อมูลมาตอนนั้นอะ
เหรอ
พี่ผมเป็นคนที่ทำด้วยกันนะครับ
แล้วแล้วเขาตกทอดอะไรมายังไงกันอะ
เออเขาเขาเขาใช้นี่พี่ พระรอดลำปางหลวงเนี่ย คือเขาเอาทองจังโก้พี่
ทองอะไรคือทองยังโก้พี่
อ่าพระธาตุเนี่ยมันจะมีทองจังที่ทองทองทองเป็นอองสีทองทองอะพี่
อ่าอ่าอ่า
ที่ติดกับองค์พระธาตุอ่ะเขาบูรณะ
อ่าอ่า
เขาก็ลอกเอาลงมาพี่
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
มาเป็นโลโลเลยแล้วมันหลอมเป็นพระรอด
เหรอ
ครับ
โอ้ได้เยอะนะเลยเหรอ
ใช่ครับ
คนโบราณบอกว่าพระรอดลำปางหลวงเนี่ยเด่นทางด้าน
เหนียวครับเพราะเขาไปลบครับนะครับจริงครับเพราะว่าเขาเอาไป
เหนียว จริงไหมจริงไหม เขาบอกว่าสมัยก่อนรู้จะรู้ได้ไงวันไหนเหนียวไม่เหนียวนี่ให้อม
<laughs> อันนี้ไม่ทราบ
จริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ
ผมผมก็ไม่เคยอม
เฮ้ยถ้าวันไหนเปรี้ยวเนี่ยเหนียวถ้าวันไหนไม่เปรี้ยวไม่ไม่เคยลองไหมพี่
ไม่เคย
เฮ้ยผมก็เคยฟังออกมานะโบราณอ่ะไม่มีนะ
ผมไม่ไม่มีบางพี่
ตำรานี้ไม่มีนะ
วันไหนใส่แล้วเหงื่อเยอะ
เออเออใช่
เออแม่งกูไม่รู้กูไปเชื่อใครวะเนี่ยพี่อ่ะต้องเปลี่ยน character เว้ยพี่ต้องห้อยพระของลำปางอ่ะทุกองค์เลย
โอ้โห
ไว้ในเต้นเดียวเวลาใครมาถ่ายรายการเนี่ยนี่องค์นี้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 
มีครับพี่
อ่า
เอามีนะ
เออแบบอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวดูให้ดู
อะไรไอ้มีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้
เอามีมี อันพระครู
ครูบาธรรมชัยวัดป่า
ครับ วัดปงสนุก
วัดปงสนุกใต้
ครับอยู่นี่ครับลำปาง
อุ้ยนี่เขาเล่นกันเหรอ
อ๋อนี่พระปีสองสี่กว่าพี่อันนี้เนื้อเงินจะหายากยากที่สุดแล้วพี่
เนื้อเงินนี่เท่าไหร่
ผมว่าน่าจะมีหลักแสนนะครับ
เหรอ
ครับถ้าแท้ๆนะมันมีเกณฑ์
เฮ้ยมีเก๊เหรอ
พี่พี่
ตายแล้วครูบาตานี่รู้มีนิยมไม่นิยม
ครับ ครับใช่ครับโอตันไม่ตันและหลวงพ่อเมือง
อ่า อะไรอะไรนะสระโอตันไม่ตัน
ครับ
ต้องเล่นสระโอกวงเลย
มันมีโอตันไม่ตันได้หมดพี่
เราได้หมดใช่ไหม
เอาสวย
อันนี้หลวงพ่ออะไร
อันนี้พ่อเมืองวัดท่าแหนครับ
อ๋อพ่อเมืองวัดท่าแหน
ครับ
อุ้ยนี่ล็อกเก็ตล็อกเก็ตอุ้ยนี่ฝัง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแผ่นจังโก้นี่แล้วเออเนี่ยแผ่นนี้พี่แผ่นจังโก้พระธาตุ
ผง อ๋อแผ่นดังโก้เหรอ
อย่างนี้นะครับที่ทำมาพระรอดลำปางหลวง
อ๋อ นั่นนี้ลูกอมอะไรอ่ะ
อันนี้ไอ้วัดปากกองพี่
อ๋อ
สมัยก่อนผมกลัวผี
อ๋ออ๋อนี่เหรียญพระนเรศวรที่พี่บอกแน่เลยเนี่ยเหรียญนี้ใช่ไหม
ใช่ ผม ผม
ที่เริ่มต้นเริ่มต้นเล่นน่ะพระ
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วองค์เนี้ยผมมาได้ไม่กี่ปีนะพี่
อ๋อ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องหลวงพ่อเกษมเดี๋ยวเราไปที่วัดแล้วเราก็จะไปดู
ที่นู่นครับ ครับ
อ่า บางโซน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เขาไม่เคยเปิดให้ใครถ่าย
ครับเดี๋ยวเขาไปดูครับ
ไม่เคยเปิดให้ใครดูแต่วันนี้เขาจะเป็น exclusive เดี๋ยวทำ
จริงๆครับนี่เรื่องจริง
จะให้รายการเราเป็นรายการแรกในการเปิดเข้าไปที่
จริงครับ จริง จริงครับ
ของหลวงพ่อนะขอบคุณพี่โหน่งมากเดี๋ยวเจอที่นู่นไป
ครับ ครับ
นี่พี่โหน่งกาดเมฆมา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นำเรานะครับไปไหว้หลวงพ่อนะครับโอ้โหต้องคนนี้เลยนะครับ ไม่ไม่มีใคร จะอยู่ที่ใกล้ชิดที่นี่ที่สุดแล้ว
ปู่ได้มานั่งสมาธิกรรมฐาน
อ๋อหลวงปู่นั่งตรงนี้
ครับนั่งตรงนี้
อ๋อ
ร้อนฝนหนาวคือสามฤดูทั้ง ร้อนทั้งฝนทั้งหนาวก็จะนั่งกรรมฐานตรงนี้นะฮะใครที่ไปมา
อืม อ๋อ
จะมาเจอหลวงปู่นั่งตรงนี้ก็จะมา ไหว้ตรงจุดนี้ก่อนนะฮะ
หลวงปู่จะนั่งตรงนี้
ใช่เห็นหลวงปู่นั่งตรงจุดนี้
อืม
แล้วก็ท่านก็จะไปนั่งกรรมฐานในห้องของในกุฏิของท่านนะฮะ
อ๋อครับ
ตรงนี้ก็จะมีคนมาไหว้นะฮะมาจุดธูปไหว้หลวงปู่
โอ้นี่
อันนี้กุฏิ
ตรงนี้
วันนี้เป็นกุฏิหลวงพ่อเลย
ใช่ครับพี่แล้วพี่ตรงนี้ครับ
ครับกุฏิหลวงพ่อ
อยู่ใน
นี่พี่มานี้พี่เข้าตรงนี้ครับ
นี่คือกุฏิดั้งเดิมเลย ครับดั้งเดิมดั้งเดิมไม่ได้รื้อเป็นเป็นดั้งเดิมเลยฮะแต่มีการปรับปรุงก็คือ
เข้าไปเลยพี่ เข้าไปเลยพี่เอาน้ำเข้าไปเลยพี่ ถ่ายรูปได้พี่
ทาสี
นี่นี่นี่
นี่คือที่นอนหลวงปู่เลย
ใช่
โอ้โห
กราบได้ขอพร
ที่สุดเลยนี่ฝาโลงนะ
ใช่ครับพี่
นี่ฝาโลงหลวงปู่
เขาเรียกฝาโลงเลยนะ
เป็น
ฝาโลงศพที่หลวงปู่เอามาเอามานั่งเป็น
ใช่ครับ
กรรมฐานอย่างเงี้ยครับ
หลวงปู่นั่งอันนี้เลยครับ
นอน
นอนนะพี่
อันนี้แหละนอน
นอนเลยนะพี่
นอนที่หลังไม่แตะพื้นก็คืออันนี้แหละครับ
นอนนี้ด้วย อ๋อ
ที่นอนหลังมาแตะพื้นกันเนี่ยพี่
โอ้ นี่ท่านแบบว่าเป็นมรณมรณานุสติเนาะ
ครับอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เดิมเดิมเลย
เดิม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 พี่
เดิมเดิม
ตะปูดอกเดิม
ครับทุกอย่างเดิมหมดมีการอยู่ในสภาพเดิม
อันนี้รูปหลวงพ่อทั้งหมด
ครูบาอาจารย์หลวงพ่อด้วยครับ
อ๋อ
นี่ครับเนี่ยครูบาแก่นเนี่ยที่บอกครูบาเนี่ยครับครูบาพิชัยครูบาแก่นนะครับ
อ๋อนี่ครูบาแก่น
ใช่ครับเนี่ยนี่พ่อยันเนี่ยยันยาวๆเลยครูบาวงพี่นี่ครับนี่พระครูสิงห์
ครูบาสิงห์คำ
สอนนักธรรมเขาจะเขียนไปเลยครับนี่ครับ
แต่แต่สองรูปนี้จะมีความสำคัญก็คือครูบาแก่น
นี่ กับครูบาพิชัยนะครับ
ครูบาแก่น
ครูบาชัยนี่เป็น
เหรียญครูบาแก่นนะพี่
เก่งเรื่องเข้ากรรมฐาน
ใช่ครับ
อ๋อวัดประตูป่อง
อันนี้ ครับอันนี้อักขระบาลีเก่งด้านอักขระบาลีภาษา
อ๋อ
พระคาถา บทสวดของพระพระพระธรรมสด
เนี่ยครับนี่หลวงพ่อจะไปสมัยก่อนจะไปนี่ครับศาลเจ้าแม่ก็อย่างเงี้ยพี่ เนี่ยครับ จะเดินไป แล้วหลวงพ่อจะให้เก็บ ตัวหนังสือที่ตกอยู่นะพี่หลวงพ่อสายเก็บหมดเลยนะ ถ้าเป็นกระดงกระดาษอะไรพวกเนี้ย เนี่ยกุฏิเก่าพี่ สมัยก่อน
ที่สุดเลยอ่ะ
ครับ ไปเดี๋ยวไปไหว้ข้างบน
องค์นี้
นะครับองค์นี้องค์นี้ประวัติความเป็นมา
องค์นี้นะครับ คือหลวงพ่อเสกไว้สมัยตอนท่านเนี่ย
หุ่นขี้ผึ้งเนี่ย
ใช่เหมือน
ปั้นสมัยหลวงพ่อเลย
ใช่ครับ
อันนี้เท่ากับตัวหลวงพ่อเลยไหมครับ
เท่าเท่าเท่าเลยครับ
เท่าเลยแล้วก็
เท่าเลย
แล้วก็ มี
เส้นผมของของหลวงพ่อเกศาท่านเนี่ยเป็นของจริง
เกศาท่านเนี่ย เอาเกศาท่านมาปักจริงๆรูปเหมือนองค์นี้สร้างปีอะไรครับ
ใช่ครับ ทำ ปีสามกว่า
สามกว่า
ครับผม
สถานที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับเป็นเป็นสุสาน
เป็น เป็นสุสานสุสานก็คือป่าช้า หรือ
ป่าช้า
ป่าช้า
สถาน
เก่า
นี่เขาฝังศพเหรอครับ
ครับ
ครับไปเผาพี่
ทั้งฝังทั้งเผา
พี่นี่อยู่สมัยที่หลวงพ่อยังอยู่เลยใช่ไหมครับ
ผมเพิ่งได้มาปฏิบัติหน้าที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
อ๋อ ก็โอ้โหดูดูเรียบร้อยมากเนาะ
ได้มา
ครับสะอาดเรียบร้อยพี่จริงๆอย่างที่ผมบอกพี่อะ
เรียบร้อยสะอาดมากนะ
ก็ช่วยกันทำอะครับผม
สะอาดมาก
ครับทำเรา
ชุดนี้สุดยอดละ
เนาะ
จริง
สะอาดมากแล้วดูแบบเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นเข้ามาโอ้โหที่จอดรถที่เท่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะ
ดอกไม้
ระเบียบมาก
อ๋อเมื่อกี้ที่เราไปโรงแก้วนั่นร่างหลวงพ่อ
ใช่ครับพี่สังขาร
สังขาร
นั่นสังขารหลวงพ่อเลยใช่ไหม
หลวงพ่อน่าจะอยู่นั่นนะพี่
สังขารสรีระของจริง
สรีระของจริง
ของจริงนะพี่ <laughs> ของจริงครับ
ครับ ของจริง
โอ้โหก็ถือว่า
และจีวรไม่ห่างจากตัวท่านเมตรเกินกว่าเมตรนะพี่
ที่นี่ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ท่านอยู่ที่นี่เป็นหลักใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราได้มา กราบพระอริยะเนาะแล้วได้มาที่สถานที่โอ้โหเมื่อกี้ผมไปผมไปตรงตรงที่อ่าที่นอนของหลวงพ่อ
ครับ ครับ ครับนั่น
ครับ
ที่เป็นฝาโลงอ่ะโอ้โหผมดูขลังมากแล้วผมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้ผมมานั่งไหว้หลวงพ่อนะ
ที่นอนจริงใช่ครับ ครับ
โอ้โห ท่านสุดอ่ะเอ๊ะพี่โหน่ง
หลังจาก
ครับ
พี่โหน่งเนี่ยทำไม เป็นคนลำปางรู้แล้วเข้าใจก็ต้องนับถือหลวงพ่อเกษมผมเอาจริงเอาจริงผมถามแบบตรงๆนะถามชาวบ้านเลย
ครับ ครับ ครับ
พี่เกิดมาจากหลวงพ่อเกษมไหม
จริงครับ
จริงไหม
เรื่องจริงครับเรื่องจริงนะจริงๆอ่ะ
เกิดจากหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อให้มาทั้งหมด
ครับ
พระองค์แรกที่พี่คิดว่าพี่ดูเป็นของหลวงพ่อเกษมมารุ่นอะไร
ถ้าดูเป็นนะครับเป็นเหรียญกองพันกับระฆัง
กองพันลำปาง
ครับกับระดูเป็นเลยครับ
ดูเป็นเลย แล้วก็เหรียญระฆัง
ระฆังนี่รองลงมาเลย
ดูเป็นเลย
เล่นอยู่สองอย่างเท่านั้น
ตอนนั้นเล่นอยู่สองอย่าง
ครับ แล้วมาได้ทุนอีกที่ก็ผงห้ารอบ
พอผงห้ารอบ พี่โหน่งเนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนขายพระแพงนะเว้ย
อืม
ขายพระแพงแต่ซื้อแพงเพราะเขากล้าซื้อแพงเขาถึงกล้าถึงถึงกล้าขายแพง
จริง ครับ
เฮ้ยพี่ซื้อแพง
ซื้อแพงครับซื้อแพง
พี่ซื้อแพงแล้วพี่กล้าขายแพง
ซื้อ จริง
ซื้อแพงแล้วขายแพงกว่านี่มันเจ๋งกว่านะไอ้ซื้อถูกขายแพงใครก็ทำได้ใครก็ทำเป็นถูกป่ะไอ้ซื้อแพงแล้วขายแพงกว่านี่เจ๋งกว่านะเออนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหผมยินดีและดีใจปลื้มนะปลื้มปลื้มที่ได้มาหาหลวงพ่อได้เดินดูได้ฟังเรื่องราวได้ทุกอย่างในวันนี้นะครับก็ถ้าไม่เจอพี่โหน่งเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจอพี่นะครับก็ขอบคุณพี่โหน่งและขอบคุณพี่มากนะครับก็ขอบคุณขอบคุณสถานที่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในในในคอนเทนต์นี้นะครับจะได้เผยแพร่บารมีหลวงปู่ไปเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนต่างๆของวัดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับพี่ครับผมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้
อ่า
อีกที่สถานที่สำคัญครับ
สถานสถานที่อย่างไม่อีกแล้วเหรอ
คือ
exclusive เลย
เอโกซิบเลย
อ่า
คือศาลเจ้าแม่สุชาดา
เอาไปครับวันนี้เราไปกันครับไป
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกุฏิหลวงพ่อครับอันนี้คือกุฏิหลวงพ่อ
พี่หนงอันนี้อะไร เหรอ
ณศาลเจ้าแม่สุชาดาครับผมอันนี้สำคัญมากครับตรงนี้ครับ
เหรอ โอ้ยนี่นี่รูปปั้นหลวงพ่อ
ครับอันนี้จะสร้างปีสามแปด
อ๋อนี่ท่านทันท่านดิ
พอ อ่าปีตอนที่ทำผงขันห้า
อืม
ครับแล้วนำเงินมาสร้าง
อ๋อนี่ก็หลวงพ่อท่านมาเสกป่ะ
ครับอันอันนี้ น่าจะไม่ท่านน่าจะทันไหมทันไหมพี่ เออทันทันทัน
ทันทันทัน
แต่พอไม่อยู่ทัน
อ๋อหลวงพ่ออยู่องค์นี้ทันหลวงพ่อ
ผมยังจำไม่ได้เลยพี่ผมก็เป็นเด็กเหมือนกันตอน
อ๋ออ๋อโอเค อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้กุฏิครับ
กุฏิใครอ่ะ
ที่หลวงพ่อเสมครับพี่
เอ้า
จะมีสองที่คือคือที่อ่าสุสานรักษ์
สุสานตะลัก
กับศาลเจ้าแม่หลวงพ่อจะรัก
อ๋อท่านอยู่ท่านอยู่ศาลเจ้าแม่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกมาดูอ่าเดี๋ยวมามามาเล่าเรื่องกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ก่อนโอ้โห
ใช่ ได้ครับมา แต่พูดก่อนนี่ไหมพี่สุดยอดไหมพี่
โอ้โห
มันนี่ไม่มีไม่มีใครได้เข้าพี่
โอ้ย
เห็นไหมพี่กล่าวพูดก่อนที่ที่นอนหลวงปู่อยู่ครบไหมพี่อันนี้ลง
ที่สุด โอ้โหที่สุดเลยอ่ะ นี่ไว้ที่เดิมทุกอย่าง
ใช่ครับพี่ กราบได้พี่ที่นอน
โอ้ นี่หลวงหลวงปู่ท่านอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่นี่แหละครับพี่
โอ้โห
นี่ไงพี่มีรูปให้ดู
โอ้ ลูกขอบารมีหลวงปู่นะ ลูกขอบารมีนะหลวงปู่นะ ลูกขอบารมีนะหลวงปู่นะ
อันนี้ผมอันนี้ไฮไลท์
โอ้โห ตรงนี้เลยพระราชีนั่งตรงนี้
ตรงนี้เลย ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ขยับอะไรเลย
นี่ครับอันนี้อันนี้ที่นั่ง
อ๋อหลวงปู่นั่งตรงนี้
แล้วก็เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นรอยปะของหลวงพ่อหลวงพ่อจะปะอย่างนี้นะพี่นี่อันนี้เป็นลายลายมือหลวงพ่อปะ
หลวงพ่อ
ปะ
หลวงปู่ปะเองเลยเหรอ
หลวงพ่อเป็นคล้ายๆเหมือนศิลปะครับเขาจะปะเป็น รูปอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ โอ้ สาธุสาธุ
ครบพี่ช่วงนี้อยู่ครบ อันนี้คือสุดยอดครับส่วนมากไม่ได้ไม่ได้เปิดให้ใครเลย
โอ้โห ที่นั่งหลวงปู่ที่หลวงปู่นั่ง หลวงปู่ ลูก ขนลุกเลยอะด้วย เฮ้ย โอ้โห ขนลุกขนพอง จะมีใครสักกี่คน เจ้าแม่สุชาดานี่ท่านเป็นใครครับ
เป็นชาวบ้านคือเป็นอุบาสกนะครับ
เป็นอุบาสก
คือวัดพระแก้วบ้านท่าน
บ้านท่าน
เดิมนี่จะเป็นวัดสุชาดา
วัดสุชาดา
ตอนนี้รวมเป็นวัดเดียวกันละวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม
อ่าอ่า
อารามรวมเจ้าหน้าจังหวัดอยู่ครับ
อืม
แล้วก็เป็นอุบาสกที่ส่งข้าวให้พระ
ส่งข้าวให้พระเจ้าวาด
วัดพระแก้วดอนเต้า
อืม
แล้วก็ท่านจะมีสวนแตงโมอยู่แถวเนี้ยครับอยู่แถวริมแม่น้ำวันหนึ่งท่านนิมิตว่ามีพญานาคเนี่ยคาบลูกแก้วมา ไว้ในแตงโม ท่านก็ลงมาดูสวนแตงโมท่านตามปกติ แล้วก็ทีนี้มีอยู่ผลหนึ่งเหลืองอลามงามไพบูลย์เหลืองคำกรที่ฐานนะครับ แล้วปรากฏว่า เจ้าแม่สุชาดาเนี่ยเอาไปถวายมหาเถร ที่เป็นเจ้าวาดวัดพระแก้วในยุคนั้นนะครับ แล้วก็มหาเถรนี่ก็พาดู ปรากฏว่าเป็นแก้วมรกต อยู่ในนั้น จะหาวิธีที่ว่าจะสร้างเป็นพระพุทธรูปแต่ทำยังไงก็เอาอะไรก็แกะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาแกะก็แกะไม่ได้ ทีนี้เจ้าแม่ท่านก็รู้ว่าเออ มีลูกแก้วอยู่ในนั้นละ ครับก็เลย เทวดาเนรมิตมาเป็นพราหมณ์ ลงมา ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นเป็นพระแก้วดอนเต้า
เป็นพระแก้วพระแก้วดอนเต้า
ทีนี้ความนี้ก็สืบไปถึงเจ้าเมืองลำปางในยุคนั้นนะครับ ท่านก็ไม่ได้ไต่สวนอะไรในยุคนั้นคือฟังแต่ความข้างเดียว หาว่าเจ้าแม่นี่ เป็นชู้กับมหาเถรเจ้าแล้วเจ้าอาวาสมั่ง
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้
มีเรื่องราวที่ถูกถูกใส่ความ
ถูกใส่ความ
อ่าเอาแล้วจะไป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 ตอนไหนถึงจะไปโดนใส่ความว่ามีชู้ครับ
เพราะว่ามีสมัยนั้นมีคนอิจฉาริษยาที่ว่าเรื่องพระแก้วมรกต
พระแก้วมรกต
ครับที่เป็นองค์ออกมาแล้ว
เป็นองค์มาแล้ว
หาความใส่
หาความใส่
ให้มีความผิดให้ได้
ให้มีความผิดให้ได้
ครับ
เอาแล้วไม่สอบสวนเลยประหารเลยเหรอ
ครับประหารท่านอธิษฐานจิต
แล้ว แล้วท่านอธิษฐานว่า
ถ้าไม่มีความผิดหรือว่าถูกใส่ความดังที่เขาว่ากันก็ให้เลือดเนี่ยพุ่งขึ้นฟ้าไปเลย
อืม
พอเพชฌฆาตลงดาบปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่าเลือดพุ่งขึ้นฟ้า
อืม แล้ว
ทีนี้ก็มลทินก็เลยเริ่มกระจ่างละ
พอหลวงพ่อเกษมท่านรู้ตำนานนี้ ท่านก็มาเลยสร้างสร้าง
ขอขมาครับ
ขอขมาเพื่อจะแก้แก้คำสาป
คำสาป
ท่านก็เลยรักที่นี่
รักครับรักที่นี่ครับ
อ๋อ
จากที่เจ้าแม่
ที่หลวงพ่อเกษมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วที่เราเราได้ศึกษามาเนี่ย ท่านอยู่ปักหลักจริง ๆ เนี่ย ไม่เป็นวัดนะ
ครับเป็นเอ่อศาลปฏิบัติธรรมครับ
ศาลปฏิบัติธรรมหมดเลย สู่ศาลไตรลักษณ์
ใช่ครับ
ท่านก็เป็นสุสานป่าช้าว่าง่ายภาษาภาษาภาษาคนก็ป่าช้า
ทานไปที่นาป๊อที่เอ่อสุสานบ้านพี่ชัยนี่
ตรงนี้เป็นป่าช้าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่เป็นป่า
ตรงนี้เป็นป่าเฉย
ก่อนเป็นป่าไผ่เป็นป่า
แล้วท่านก็เลยมาสร้างศาลเจ้าศาลเจ้าแม่นี่สร้างในสมัยหลวงพ่อไหมครับ
ปีเอ่อ
ครับปีเริ่มสร้างปีหนึ่งหกครับ
หนึ่งหกใช่
องค์นี้เลยครับ
ครับเหรียญเหรียญระฆังไงพี่
เหรียญ
เหรียญระฆังอ๋อเหรียญระฆัง
นี่เลยครับ
หาทุนสร้างศาลเจ้าแม่
เขาเรียกว่าเหรียญวีรชน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เหรียญระฆัง
เหรียญวีรชนไงก็ตอนนั้นเขาเอาไป
ใช่
ที่เขามีเหตุการณ์บ้านการเมือง สิบหก ตุลาที่มีประสบการณ์ไง
ครับ
ใช่ไหมเหรียญนี้ไหม
เป็น
ที่เขาเล่ากัน
ว่าหาทุนสร้างศาลเจ้าแม่ที่เขียนติดข้างหลังเหรียญ
อ๋อก็ศาลคือองค์นี้
เจ็ด
ใช่ครับ
ครับพอปีหนึ่งเจ็ดก็เปิดศาลก็สร้างเหรียญแตงโมออกมา
นี่ครับที่นี่
อ๋อท่านสร้างที่นี่นี่นี่คือตำนานของ
ใช่ครับ
ของเหรียญด้วย แล้วก็คนลำปางแล้วก็
ลำปาง
เจ้าแม่สุชาดา
ครับ
โอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
พี่
แล้วตรงนี้เนี่ยคนไม่ค่อยรู้นะ
ครับ
คือ
คนไม่รู้อะ
คนคือส่วนมากคนจะไปนู่น
ผมไม่เคยมานะ ผมมาครั้งแรกนะ แต่สุสานผมเคยไป
เวลาทุกวันนี้เวลาใครมาบอกว่าต้องมาไปนู่นแล้วก็มานี่
อืมแล้วผมวัดผมเคยไปวัดอีกวัดหนึ่งที่หลวงพ่อเกษมอยู่อ่ะวัดประตูป่องปะ
เพราะตูบอกตรงนี้พี่
วัดประตูป่องใช่ไหมมีมีรูปรูปเหมือนหลวงพ่อเหมือนกัน ใช่ไหม
ของอาจารย์ท่าน
อ๋อครูบาแกนครูบาแกนนะอ่าใช่ใช่ใช่โอ้โห นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหนะทริปนี้เนี่ยคอนเทนต์เนี่ยเราได้เรื่องราวเยอะมากนะแล้วต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่โหน่งและขอบคุณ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 อาสุพจน์นะครับที่น่าเล่าเรื่องราวให้เราฟังเนาะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ เมื่อกี้ที่เข้าผมเข้าไปดูโอ้โหที่สุดเลยกุฏิหลวงพ่อทุกอย่างเหมือนเดิม อันนั้นสมัยหลวงพ่อเลยไหมครับ
ครับ
สมัยที่หลวงพ่อยังอยู่เลย
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลย
ครับ
เตียงเก่า
รูปรูปที่เราเห็นเมื่อกี้ที่พระราชินีท่านมาถวาย
ครับ
ก็ตรงนั้น
ตรงนั้นครับตรงนั้นครับ
ตรงนั้นครับ
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาที่นี่
มาครับ
ตรงนี้
ตรงนี้ครับ
โอ้โหมายังไงอ่ะข้ามโอ้โหมาก็
มาได้ไงผมก็งงนะครับ
งงอะ
ครับ
คือกุฏินี้เลย
ครับ
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกครับก็ได้บุญอนุโมทนาร่วมกันนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ก็วันนี้โหขอบคุณพี่โหน่งมากพาไปหลายที่เลย
ครับพี่
แล้วก็เลี้ยงข้าวด้วยอ่ะเกรงใจอ่ะเกรงใจ
ขอบคุณครับ
ผมจะบอกว่าพี่โหน่งกาดเมฆนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดนะเมืองลำปางนี่ผมยกให้แกเป็นเบอร์หนึ่งเลยเพราะว่าเรื่องหัวใจนะเรื่องหัวใจนี่เบอร์หนึ่งเลยผมการันตีนะครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกตัวนี้ต้องขอบคุณพี่โหน่งมากที่พาเราเที่ยวชมพาเราไปชิมอาหารมีครัวซองมีร้านกาแฟมีโอ้ พุงแตกอะว่าง่ายๆนะครับดูจากคุณพี่แล้วเนี่ยผมไม่ผมผมไม่สงสัยเลยนะโอเคนะขอบคุณพี่มากขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับพี่มาใหม่ครับสวัสดีครับพี่ยินดีครับเฮงเลยครับ
หรือ เราลาพี่หนนแล้วเราไม่ได้ลาหลวงปู่
อืม
ตั้งนานก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกลับไปลาหลวงปู่ก่อนแป๊บนึงเฮ้ยจริงปะเนี่ย เออหรือว่าเราไม่ลาหลวงปู่วะปู่ครับลูกก็มานมัสการแล้วลูกก็ขอลากลับครับหลวงปู่ แม่นะ ไป ไปไปไปติดแล้วล่ะติดแล้ว ห่วง
นี่แหละครับโทนบางแค
อ๋อแน่นอนโดนบางแคนดูดิดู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 
จะเอาคอนเทนต์มากกว่านี้ไหม เตะตะกร้อแม่งเลยเนี่ย มีตะกร้อเตะตะกร้อรอแม่งเลย
หรือว่ามาคอนเทนต์มันไม่พอกันเลยพี่พี่ขอก็เลยให้พี่โดนไปเลย
โอ้หลวงพ่อ
ผมได้วิ่งแล้ว
โอ้โหโดนโดน
หลวงพ่อ
โดน
ฮัลโหลครับ
หลวงพ่อบอกว่าไม่ไม่อยากให้เสียตังค์ ไปเถอะ
ช่างงงช่างก็งง
ลองอีกทีลองอีกที
เออช่างบอกว่าช่างช่างบอกเฮ้ยไฟโบนขดับสตาร์ทติดเลย
เออไม่กระพริบแล้ว เออหายหายเฉยแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้กดตรงเนี้ย
เออ
สวิตช์หลวมสวิตช์หลวม
โอ้โห
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ไปพี่เอ็มวิ่ง วิ่งไหน
งงดิ บนไว้ครับผมจะวิ่งรอบนี้สิบรอบ
เฮ้ย
จริงเป็นพูด
ไอ้
เอาดิ
ไป
ไป
วนไว้สิบรอบ
ไปเลย
ไปเลยวนไว้ไป
เฮ้ยหลวงพ่ออยากดึงเวลาไว้ เพราะว่าอะไรป่ะว่าไปแล้วอาจจะ มีอะไรก็ได้
ใช่ใช่เขียน
ใช่ไหมล่ะ ให้ดึงเวลาไว้ หลวงพ่อ วิ่งแก้บน พี่โหน่งนี่สุดยอดเลยเดี๋ยวพี่โหน่งไปนนทบุรีเราต้องจัดชุดใหญ่ให้ พี่โหน่งไปนนท์นี่ต้องไปหาผมนะ ไม่ไปหาผมนี่ผมโกรธจริงนะเนี่ยจริง ไปขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับพี่โอ๊ตยินดีครับเฮงเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากแล้วมีโอกาสจะมาใหม่ครับ
ครับมีโอกาสแวะมานะครับสวัสดีครับ
ครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม